พามาเบิ่งกับดักนกเขาเนาะพี่น้อง ติดบ่ติดเนาะแต่กับดักลั่นแล้วพี่น้อง พาดบ่ดิ้นบ่ติดแล้วพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ติดดกกดพี่น้อง พาดมาดกเข้า แบบนึงความปวดก่อนเนาะ ลูกดกกดพี่น้อง ผมก็คิดว่าดกเข้าเนาะ เบิ่งเห็บกินหูมันเนาะพี่น้อง เฮ้ย เอาไปปล่อยมันไปพี่น้อง ปล่อยมันไปพี่น้องให้มันมาอีกไป นี่คือกับดักที่ผมใส่เนาะพี่น้องมันย่างผ่านทางนี้เนาะ ข้าวโพดอ้อยไปนี่พี่น้อง เอาหลังนี้ก็ลั่นพี่น้อง ติดบ่เนาะ คือบ่ดิ้นเลยพี่น้องหลังเนี่ย โอ้บ่ติดสมพี่น้องบ่ดิ้นเลยอะ อืม กินเงี้ยจนเบิดพี่น้อง โอ้นกเข้าเนาะ ว้าน่าเสียดายน่าเสียดายพี่น้อง บินลงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมห้างกันใหม่ก่อนเนาะ ดักไว้อีกเนาะพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งว่า มันอีกลับมาบ่เนาะ มันสิฮึกมันหรือว่ามันอีหลุดหรือบ่หลุดหรือสะใดพี่น้อง คันมันได้หลุดแล้วมันอีบ่กลับมาอีกหรอก อืมพลาดเนาะพี่น้อง หลังนี้บ่หันได้ลั่นเนาะพี่น้อง ผ่อนรัดเนาะพี่น้องลังเนี่ย พี่ อันนี้ผมเคย ที่มันได้นกพิราบไปเนาะ อันนี้ก็สวาเนาะ เดี๋ยวหอมา มีลุ้นครับเมื่อแรง ครับใส่ไว้แบบนี้แล้วเนาะพี่น้อง เมื่อแรงมีลุ้นอยู่เนาะ ครับมันลงกินแบบนี้ เดี๋ยวมาติดตามไปพร้อมกันครับ